สวัสดีชาววันอาทิตย์ค่ะ แม่หมอมาบอกดวงจากวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่า สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ บอกตามพลังงานหน้าไพ่ค่ะ ไพ่ยิปซีมีความลึกลับมหัศจรรย์ สืบทอดกันมานับพันปี มีการจดบันทึกเป็นหลักฐาน ถึงการพยากรณ์ที่ล่วงรู้ ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต วันนี้พยากรณ์แบบรวมไม่ใช่ส่วนตัว พลังงานอาจจะตรงกับคุณก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่ตรงก็รับฟังได้เชิญค่ะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ชาววันอาทิตย์คุณได้ไพ่เมจิกเชียนนะคะ วันนี้ใครบางคนอาจโชคดี มีสิ่งที่เกิดขึ้นแบบโชคดีแบบฟลุก แบบไม่คาดคิดมาก่อน อ่า คุณน่ะ บ่งบอกถึงวันนี้ว่าคุณจะมีเรื่องโชคดี โชคลาภการเงินหรือว่าการงานนะคะ วันนี้ไพ่บอกอย่างนั้น คุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดแก้ปัญหาได้เก่ง วันนี้มีปัญหาอะไรมีทางออก พูดจาก็เป็นเงินเป็นทอง ให้ผลดีด้านอาชีพการพูดนะคะ หรือใช้คำพูดแล้วจะนำโชคมาให้ค่ะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่สิบเหรียญ วันนี้ก็ยังโชคดีอยู่ค่ะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหา เป็นนายหน้า หรือว่า ค้าขายเกี่ยวกับ การปลูกสร้างบ้านเรือน หรือ ธุรกิจบ้านจัดสรร ค้าขายวัสดุก่อสร้างอย่างนี้ หรือ คุณทำกิจการอยู่ที่บ้านก็รุ่งเรือง เป็นไพ่ของมรดกสืบทอดธุรกิจ ใครบางคนอาจจะ ได้รับที่ดินมรดก หรือว่าทำธุรกิจสืบทอดกันมากับครอบครัวรุ่นต่อรุ่น หรือว่า สิ่งที่คุณทำแล้วได้ผลวันนี้ คุณมีความมานะภาคเพียรมาเนิ่นนานอย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็ให้ผลตอบแทนแบบคุ้มค่ะ คุ้มค่ามากๆ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่อัศวินเหรียญ การเงินมั่นคงมั่งคั่ง ใครบางคนอาจจะได้เงินจากทางไกล ทำธุรกิจออนไลน์ หรือค้าขายนำเข้าส่งออก หรือว่าออกไปติดต่อเจรจาการเงินแล้วสำเร็จ การเงินดี สามวันติดกันเลยนะคะ สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ คุณได้ไพ่สิบดาบ ทุกปัญหา ได้จบลงแล้ววันนี้ คุณเป็นคนที่เรียกว่า เจ็บที่สุด ในชีวิตที่มนุษย์คนหนึ่งได้เจอ ชาววันอาทิตย์ก็ได้เจอครบหมดแล้ว หรือว่าปัญหาจากเล็กไปหาใหญ่ คุณก็ได้ผ่านทุกปัญหาแล้ว คุณได้เรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่สุดของที่สุดของปัญหาแล้วก็ความเจ็บปวด คุณผ่านมาหมดแล้วนะคะ ต่อไปนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันจะเป็นแค่เพียง เล็กๆ หรือว่า ฉันผ่านได้ หนักกว่านี้ฉันก็เจอมาแล้ว คุณจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ คุณเป็นคนเก่งในการทำงาน งานใดที่คุณได้รับมา คุณจะมีความอดทนมุ่งมั่น แล้วจะทำให้ออกมาดี นี่คือความตั้งใจของคุณ งานของคุณ คุณจะทำให้สำเร็จ แล้วก็ ต้องออกมาดีด้วย มีคุณภาพอย่างนี้นะคะ วันนี้การงานของคุณบอกถึงความสำเร็จ การต่อสู้ การแข่งขัน คุณได้รับชัยชนะ คุณจะมีชื่อเสียงด้านการงาน ผลงานนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมแม่หมอนำมา เพื่อเป็นกำลังใจ ในการใช้ชีวิตของทุกคนนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม และกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของมิตรภาพที่มอบให้ค่ะ ขอบคุณด้วยใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี